สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำโรงแรมที่เราพักอยู่ที่เฉินเจิ้นนะครับ โรงแรมไม่ใหญ่นะฮะแต่มันใกล้ตลาด ดองหมิงเลย ดองเหมินนะดองเหมิน ดองหมิงดองเหมินเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นเตียงคู่นะครับ ก็ห้องสะอาดนะปลอดบุหรี่ ก็สะอาดใช้ได้ คืนหนึ่งเราจองจาก Agoda มานะฮะ พันสี่ร้อยกว่าบาทถูกนะฮะ เราก็แต่ถ้า walk in มาก็ สองร้อยเก้าสิบสามหยวน ก็ราวๆ พัน เจ็ดพันแปดนะฮะ ถ้าเพื่อนๆก็นั่นก็ Agoda นะฮะ ไลน์มา อาจจะมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆ อันนี้ก็โต๊ะ มีปลั๊กไฟมีโทรศัพท์ นะมีกระดาษที่นอน ผม มาได้ห้องเตียงคู่ครับ อันนี้ก็บริเวณ มีขวดน้ำให้มีลิปตันมีกาน้ำมีถ้วย แต่ไม่มีกาแฟนะครับ อ่าแล้วนี่ก็บริเวณห้องน้ำ ก็ใช้ได้อยู่นะ สะอาดครับเนี่ยสะอาดสะอาดดี ใช้ได้อยู่นะ คล้ายๆเขา renovate ใหม่ ตึกก็ดูเป็นตึกเก่านะแต่เขา renovate แล้วนี่ก็ห้องน้ำสุขา ก็พอใช้ได้อยู่นะครับราคาคืน ประมาณ พันสี่ร้อยกว่าบาท จาก Agoda นะฮะอันนี้ก็เป็นที่เก็บของมีตู้ ใช้คีย์การ์ดแอร์เย็นดีครับ ไม่มีกลิ่นบุหรี่ นะมี เอ่ออะไรที่รองเท้าอะ ปลั๊กนี่เยอะมากเลยให้ นี่ไงปลั๊กของจีนจริงๆก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่แล้วก็ใช้ปลั๊กธรรมดาก็ได้นะครับเป็นของฮ่องกงมาก็มี เป็นปลั๊กธรรมดาก็มี ใช้ได้พอได้อยู่ครับ มีหลายแบบ แนะนำนะครับถ้าซื้อมาก็แนะนำ เพราะมันอยู่ใกล้เป็นอยู่กลางตลาดเลยนะครับ ก็มี นี่เราอยู่ชั้นหกนะ มันมีทั้งหมดสิบกว่าชั้นมั้งเนี่ย โรงแรมที่เฉินเจิ้นเยอะครับเยอะราคาก็ไม่แพง ราวพันห้าพันเจ็ดพันแปด เจ็ดแปดร้อยก็มีครับ แต่ก็เราก็ไม่กล้าพักเท่าไหร่กลัวว่ามันจะเป็นโรงเตี๊ยมมากไป นะ อันนี้โอเคนะครับเนี่ย ให้เพื่อนๆได้ที่อยากจะมากังวลเรื่องโรงแรมนะครับแนะนำนะฮะ โรงแรม ออน ซันออนนะฮะ แต่คุณจีนก็เรียกเซนออนไงเนี่ย นะ S O M O N เซนออนนะฮะ ซันออน ก็แล้วแต่เขาเรียกนะฮะ โอเค อันนี้ก็บริเวณโต๊ะ ที่นั่ง ให้ นี่ก็ วิว อันนี้ก็ลงไปก็ตลาดเลย เป็นย่านช้อปปิ้งถนนคนเดินนะครับ ตรงหมิงฮะ ตรงหมึก อันนี้ก็มีทีวีมีอะไรให้ โอเค